ทีมล่าความจริงส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ตามที่แจ้งไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ห้างหุ้นส่วนแห่งนี้ไปประมูลงานจากกองทัพภาคที่ 3 แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ
ค่ะ
อีกในพื้นที่มูลค่ากว่า100 ล้านเลยนะคุณสุภวรรณ
115 ล้านบาทไม่ต่ำกว่านี้นะคะ ปรากฏว่าการลงพื้นที่ของทีมล่าความจริงค่ะ ไปตรวจพบว่าบ้านเลขที่ที่จดทะเบียนตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้อยู่ในค่ายทหารนะคะ วันนี้เราชวนคุณผู้ชมลงพื้นที่ตามติดเรื่องนี้กับคุณยาดาจักรชัยค่ะ
ทีมข่าวล่าความจริงลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเพื่อตามหาห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ซึ่งมีการจดทะเบียนไว้ที่บ้านเลขที่ 128/31/007 หมู่ที่ 2 ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก โดยได้เริ่มจากการใช้แอปพลิเคชัน Google Map search หาห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้ ซึ่งนำทีมข่าวเข้าไปในเขตพื้นที่ทหารค่ายเอกาทศรสซึ่งมีสนามกอล์ฟดงภูเกิดอยู่ด้านใน แต่ไม่พบอาคารหรือที่ตั้งของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมข่าวจึงเข้าไปตระเวนตามซอยต่างๆในเขตหมู่ที่ 2 เพื่อหาบ้านเลขที่ที่จดทะเบียนธุรกิจ แต่ก็ไม่พบ และเมื่อได้สอบถามเจ้าหน้าที่ของที่ทำการไปรษณีย์อรัญญิกทำให้ทีมข่าวทราบว่าบ้านเลขที่ 128/31/007 นั้น อาจจะเป็นบ้านพักทหารที่อยู่ในค่ายเอกาทศรสโดยเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์อธิบายว่าเลข 128 เป็นหมวด และบ้านเลขที่ที่มีทับ 5 ตัวขึ้นไป จะเป็นบ้านพักทหารทีมข่าวจึงได้หยุดการค้นและไปดูโครงการคู่สัญญาที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ประมูลโครงการของรัฐได้
การปรับปรุงพระราชวังจันทร์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของภาครัฐที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ได้เป็นคู่สัญญาด้วยถึง 3 โครงการด้วยกันค่ะ นั่นก็คือการปรับปรุงอาคารอนุรักษ์และจัดแสดงบริเวณด้านหน้าศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์และการก่อสร้างป้อมยามบริเวณทางเข้าศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์รวมไปถึงการวางระบบไฟฟ้าเดินสายใต้ดินและระบบไฟส่องสว่างบริเวณโบราณสถานพระราชวังจันทร์ซึ่งรวมงบประมาณโครงการมากกว่า 13 ล้านบาท
นอกจากโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ยังเป็นคู่สัญญารับเหมากับหน่วยงานภาครัฐในโครงการอื่นๆอีก อาทิสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 9 กรมทรัพยากรน้ำ 1 ที่มีมูลค่ากว่า 44 ล้านบาท ในขณะที่โครงการของกองทัพภาคที่ 3 มี 7 โครงการ เช่นการต่อเติมอาคารกองบังคับการจังหวัดทหารบกพิษณุโลก ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรวมแล้วได้รับงานจากหน่วยงานต่างๆ 11 รายการ รวมวงเงิน 155 ล้านบาท และข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้ มีนายปฐมพล จันทร์โอชา ลูกชายของพลเอกปรีชาจันทร์โอชา ปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ ถือหุ้นร่วมกับภรรยา คือนางวรภาจันทร์โอชา และนางสาวพัชรินทร์ธีระวงศ์ภาสกร มีทุนจดทะเบียนเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นและเมื่อดูจากการแจ้งงบดุลกับกระทรวงพาณิชย์พบว่าปี 2557 ไม่มีการแจ้งงบดุล ส่วนปี 2558 มีรายได้ 45.3 ล้านบาท มีกำไร 1.9 ล้านบาท ที่ผ่านมาทั้งพลเอกปรีชาจันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมายืนยันว่าการรับงานของภาครัฐของห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction เป็นไปตามขั้นตอนการประมูลภาครัฐทุกอย่าง ทีมข่าวล่าความจริง นาว26 รายงาน
ก่อนหน้านี้ปลัดกลาโหมเคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะบอกว่าถ้าเกิดหน่วยงานไหนต้องการเข้าไปตรวจสอบก็พร้อมที่จะเข้าไปให้ข้อมูลด้วย
ค่ะช่วงนี้อาจจะเห็นว่ามีกระแสข่าวออกมาบ่อยครั้งทั้งเรื่องของภรรยาเองทั้งเรื่องของลูกชายเองนะคะทางพลเอกปรีชาก็บอกว่าทำทุกอย่างครอบครัวนี่ตรงไปตรงมาถ้าเรื่องไม่ถูกต้องไม่ทำอยู่แล้วเดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าสังคมก็ยังคงมีคำถามในหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ
ค่ะ